สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศกิจกรรมครรภ์คุณภาพ ก้าวผ่าน เก้า เดือนแบบ Happy Mom นะคะ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นจุดแรกนะคะ เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ จะมีกระเป๋าสวยๆสำหรับคุณแม่นะคะ ก็จะมี gift set น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากเดอร์มาพรนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กครีมอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ ไปเลย
ปล่อยออกมาเลือดก็ไหลอยู่แม่ก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นต้องเราก็ต้องเข้าไปล้วงล้วงรกล้วงรกเพื่อให้มันออกมานะคะแต่ก็มีบางกลุ่มที่ ล้วงไม่ออกด้วยก็คือรกมันเกาะเกาะเข้าไปใน ในบางคนก็จะเริ่มว่าท้องตึงท้องแข็งบ่อยขึ้น แล้วเด็กก็
ภายในงานนะคะก็จะประกอบไปด้วยการเสวนาหัวข้อเรื่อง ก้าวผ่าน เก้า เดือนแบบ Happy Mom โดยแพทย์หญิงรัชดาวรรณธรรมคุณานนท์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินารีเวชประจำโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยการแนะนำด้านโภชนาการนะคะ อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์นะคะ โดยนักโภชนาการประจำโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนของการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยพยาบาลวิชาชีพประจำหน่วยบริบาลทารกแรกเกิดนะคะ ค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายเบื้องต้นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ โดยนักกายภาพบำบัดนะคะ ประจำโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยค่ะ ค่ะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ภายในงานวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ผลิตภัณฑ์ดีนี่นะคะ อองฟอง แล้วก็มัมมี่โปโกะค่ะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ แล้วก็การฝากครรภ์ แล้วก็การคลอด การดูแลน้อง
สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็ได้ของแถมเยอะมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
กิจกรรมแบบนี้มากเลยครับ
ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยนะคะ ที่เปิดโอกาส <chuckles> ให้เข้ามาร่วมกิจกรรม เพราะว่าเป็นคุณแม่มือใหม่ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกแฝดด้วย ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงบ้างเลย ก็ค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกันค่ะ <chuckles> ก็วันนี้ได้ความรู้ เยอะเบื้องต้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวอีก สอง เดือนเจอกัน <chuckles>
อาก็ขอบคุณโรงพยาบาลวิชัยเวชมากนะครับวันนี้ก็ได้ทริกแล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะมากเลยครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยค่ะ เอาจริงๆ คือเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นโปสเตอร์กิจกรรมเมื่อวานนี้แล้วก็แบบรีบลงทะเบียนมาเลยเพราะว่าเราเองก็เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะไม่เคยมีลูกมาก่อนนะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมตรงนี้คือทางโรงพยาบาลเนี่ยจัดกิจกรรมดีมากแล้วก็ได้ซ้อมมือทั้งได้รู้วิธีการออกกำลังกายได้รู้วิธีการแบบอาบน้ำให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากจะขอบคุณโรงพยาบาลมากๆเลยค่ะ